รูปทรงมันไอตัวแคปมิเตอร์เนี่ยเราก็ทราบกันดีใช่ไหมครับว่า มันสามารถ เขาเรียกว่าอะไรคร่อมสายไฟนะครับ แล้วก็ โชว์ค่าได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเอาสายตัวนี้นะครับ ไปวัดนะครับ พวกแอมมิเตอร์เทอร์โมมิเตอร์ไอแอมมิเตอร์ต่างๆ เราจะใช้ตัวนี้วัดใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเข็มตัวเนี้ย ตัวนี้มีตัววัดอุณหภูมิอะไรมาให้ด้วยครับ มันก็เจ๋งอะ แต่ให้ดูรีวิวแกะกล่องก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันมีข้างในอะไรบ้างนะตัวนี้นะ เป็นตัวเครื่องนะครับ มีฐานมาให้ด้วยนะครับ 3A 2 ก้อนนะครับ เอาไว้ใส่ข้างหลังนี้อาจจะต้องหมุนน็อตนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ ตัวนี้แหละเป็นตัวที่เด็ดนะครับ แล้วก็เอาสายไฟนะครับ งับสายไฟแล้วก็ขวางอย่างนี้นะครับ แต่เส้นเดียวนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็สามารถวัดกระแสตรงแล้วก็กระแสสลับได้นะครับ ก็รุ่นนี้มันเป็นยี่ห้อ ยูนินะครับ แล้วก็ T นะครับ ส่วนโมเดลมันจะเป็นตัวนี้ครับ UT 204บวกนะครับ แนะนำว่าซื้อรุ่นนี้ไปเลยนะครับ เพิ่มตังค์อีกไม่กี่ร้อยก็ได้รุ่นที่ cover กระแสแล้วก็ คุ้มค่าแล้วกันนะครับ วิธีการใช้ใช้มือเดียวอย่างนี้ใช่ไหมครับ จับนี้นะครับ กดนะครับ งับสายไฟได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้นิ้วนี้นะครับ หมุนเปลี่ยนโหมดได้ใช่ไหมครับ เป็นโวลต์เป็นโอห์มเป็นกระแสอย่างเงี้ยครับ เป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ งานง่ายนะครับ แล้วก็มีหน้าจอแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับ จุกเห็นไหมครับเขาก็มีจุกมาให้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ อะไรไปติดอยู่นะ พอสวมแบบนี้ปุ๊บก็อย่างเงี้ยครับ ใช้งานได้ปกติละ เอาออกทั้งคู่ก่อนละกันนะครับ จุกลองใส่ดูนะครับ รีวิวแกะกล่องก็ลองใช้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้เอาไว้เปลี่ยนพวกโหมดต่างๆนะครับ สีขาวนี่เป็น standard นะครับ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยสีขาว standard หมุนไปก็เจอสีขาวก่อนนะครับ แต่ถ้าเราจะดูพวกกระแสตรงพวกเฮิร์ตอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องกด select ตรงนี้ มันจะเข้าโหมดตัวนี้สีเหลืองๆไปอีกนะครับ ตามสัญลักษณ์เลยครับ กดปุ่มสีเหลืองได้สีเหลืองนะครับ การใช้งานคร่าวๆเนาะมันสามารถล็อก max min ได้นะครับโฮได้เปิดไฟได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จุดเด็ดมันก็คือตรงนี้นะครับ เอาไว้วัดไฟในบ้านได้ทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่มันเข้าไอตัว เบรกเกอร์คัทเอาท์ของบ้านแล้วนะ แต่ไปวัดข้างนอกไม่ได้นะไอที่หม้อแปลงข้างนอกน่าจะเกินนะครับ เกินกำลังมันนะครับ แต่ถือว่าคุ้มค่าที่สุดละใช้ในบ้านได้นะครับ ทั้งหมดละ รีวิวแกะกล่องมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เห็นว่าสเปคมันสามารถวัดได้ทั้ง AC แล้วก็ DC นะครับ ไฟบ้านนะครับ แล้วก็ไอตัว อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ AC และ DC ด้วยนะครับ รองรับละนะครับ